สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้ทุกๆคนก็อยู่กับรายการแนะนำแล้วก็รีวิวนักเตะนะครับผมนะ วันนี้ผมก็ขอมานำเสนอ สองประสานตำนานเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ <laughs> เป็นตำนาน <laughs> เป็นตำนานแมนซิตี้ได้หรือเปล่านะ แต่สำหรับผมนะ ผมให้เขาเป็นตำนานนะ แต่สำหรับคุณผู้ชมคิดยังไงก็คอมเมนต์มาใต้ล่าง YouTube นะครับ ก็แน่นอนนะครับผมพูดถึงตำนานแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่พูดถึง สอง คนนี้ไม่ได้นะครับผมคาร์ลอสเตเวสนะครับรวมไปถึงเอเดนเซโกนั่นเองนะปี Royal Heroes ทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมจะมาขอพูดถึงคาร์ลอสเตเวสกันก่อนนะสำหรับคาร์ลอสเตเวสเนี่ยพอปี Royal Heroes ได้เข้ามาเนี่ยก็บอกได้เลยนะว่าจุดเด่นทุกอย่างที่ความเป็นเตเวสอะ <laughs> พูดพูดง่ายๆเลยว่าความเป็นเตเวสนะครับทุกอย่างอะมันเหมือนจริงไปหมดเลยนะครับผมก็แน่นอนครับหลักๆของเตเวสเนี่ยโดดเด่นก็คือเรื่องของสปีดต้นนั่นเองนะสูงถึงหนึ่งร้อยหกนะครับผมซึ่งการออกตัวที่ดีขนาดนี้นะครับผมจึงทำให้จังหวะกระชากอะไรเงี้ยโอกาสที่มันจะชนะกองหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันสูงมากๆนะครับผมแต่อย่าลืมนะว่าเตเวสเนี่ยจุดเด่นเขาคือการออกตัวนั่นแหละก็คือสปีดต้นมันจัดจ้านก็จริงแต่ว่าเรื่องของความเร็วอะที่มีแค่เก้าสิบหกจึงทำให้เออในเรื่องของระยะยาวหรือว่าการวิ่งอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยเตเวสก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเลยนะพอค่าสปีดต้นมันเยอะเน้นการออกตัวเป็นหลักนะครับผมเตเวสโอกาสชนะเนี่ยจะสูงมาก ซึ่งเตเวสมันไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องของสปีดต้นอย่างเดียวนะครับผมก็คือเรื่องของ balance เขา physical เขานั่นแหละคือความแข็งแกร่งสมดุลที่เยอะมากรวมไปถึงสรีระของเขาที่ดีมากนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงใหญ่อะไรหรอกแต่ว่าน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยจึงทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะรูปร่างของเตเวสเนี่ยมันจะดูหนาๆตื้อๆตันๆอะนะครับแล้วมันก็จะเป็นนักเตะที่แบบตัวเล็กก็จริงแต่ว่าเรื่องของความแข็งแกร่ง มันสูงมากแล้วเสียบอลยากๆได้ยากมากนะแล้ว บอลมันจะติดเท้าเตเวสน่ะจากการที่ได้ใช้อะเตเวสเป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวสูงมากและเลี้ยงบอลได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงพลังแฝงหลักๆกันก่อนเลยนะสำหรับเตเวสนะครับก็มี finesse shot เป็นนักเตะที่จบสกอร์ได้คมแล้วมี long shot taker นะครับผมก็เป็นนักเตะที่ยิงนอกกรอบเขตโทษได้ดีมากๆรวมไปถึงมี outside foot shot cross นะครับผมซึ่งเป็นนักเตะที่เวลาจบสกอร์แล้วมันจะมีโอกาสติดไซก้อยด้วยนะครับผมซึ่งการที่นักเตะมีสามพลังแฝงเนี้ยจึงทำ <laughs> จึงทำให้การจบสกอร์ของคาร์ลอสเตเวสในการยิงไกลน่ะก็คือการยิงนอกกรอบเขตโทษนั่นแหละมันจะดูเวอร์เวอร์มากได้มากเลยนะครับผมซึ่งเตเวสเนี่ยทำได้ดีจริงๆนะก็คือการยิงไกลนั่นแหละนะครับผมยิงเต็มข้อหรือยิงปั่นทำได้ดีหมดเลยนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขเดียวก็คือพยายามใช้เท้าขวาเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าคาร์ลอสเตเวสเนี่ยเออ weak foot เท้าซ้ายเขาถนัดแค่สามจึงทำให้เท้าซ้ายของเขาเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเลยนะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมการเปิดบอลหรือว่าการจบสกอร์ของเขาเนี่ยเท้าซ้ายทำได้ไม่ดีเลยนะครับแต่พอเป็นเท้าขวาเนี่ยเรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆนะครับผมทำได้ดีทุกอย่างเลยการจบสกอร์เปิดบอลจากริมเส้นนะครับผมคาร์ลอสเตเวสทำได้ดีมากๆจริงๆคาร์ลอสเตเวสเป็นริมเส้นที่บอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเกิดใครเอามันไปเล่นริมเส้นหรือหน้าต่ำเนี่ยเป็นนักเตะที่ตัวเล็กก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องลูกกลางอากาศนะครับหรือลูกมงนั่นแหละคาร์ลอสเตเวสมงดีมากนะมงดีจนผมตกใจแล้วเฮ้ยทำไมมันมงดีขนาดนี้คือ เขาเรียกว่าไงจังหวะโอกาสได้มงบอลอะไรเงี้ยมัน มันน้อยอ่ะแล้วทุกครั้งที่มันมีโอกาสได้โหม่งบอลอ่ะมันก็เป็นประตูเว้ยเตเวสมันเป็นนักเตะที่โหม่งบอลได้ดีจริงๆนะครับผมแล้วก็เรื่องการยิงฟรีคิกเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะครับเออแต่บอกก่อนนะว่าถ้าเพื่อนๆได้ดูในหลายๆคลิปรีวิวอ่ะแล้วมันมีไฮไลท์ฟรีคิกให้ดูน้อยเนี่ยต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่าผมพูดตรงๆเลยนะว่าผมทำคลิปรีวิวมานานมากๆแล้วแล้วในหลายๆครั้งนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันมักจะไม่เสียฟาวล์เลยจึงทำให้โอกาสที่ผมจะได้ยิงฟรีคิกอะน้อยมากจริงๆอย่างเช่นผมเอ่อทำคลิปรีวิวนี้แหละผมเอ่อเล่นไปประมาณกี่แมตช์วะเจ็ด แปดแมตช์เก้าแมตช์สิบแมตช์อะไรอย่างเงี้ยผมได้มีโอกาสฟรีคิกแค่สองครั้งเองมั้งซึ่งครั้งหนึ่งมันพลาดแต่อีกครั้งหนึ่งมันเข้านะครับผมมันโอกาสได้ยิงฟรีคิกอะมันน้อยจริงๆนะครับผมจึงทำให้ผมไม่สามารถรีวิวหรืออธิบายเรื่องของว่าเอ้ยนักเตะคนนี้ยิงฟรีคิกดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะอธิบายณจุดๆนี้ได้ไม่ชัดเจนพอนะครับผม <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เตเวสเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลดีสรีระดีนะครับผมบอลติดเท้าแล้วก็จังหวะที่กองหลังถึงตัวเตเวสเนี่ยโอกาสถึงตัวก็ใช่ว่าจะแย่งบอลเตเวสได้ง่ายๆนะครับผมเตเวสแข็งแกร่งมากๆนะครับผมแล้วก็ยังจะมี skill move สูงถึงสี่ดาวจึงทำให้จังหวะที่เออเลี้ยงหลบกองหลังฝั่งตรงข้ามและเอาตัวรอดเนี่ยก็จะทำได้ดีมากๆเช่นกันนะครับเตเวสเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากๆนะในตำแหน่งหน้าต่ำรวมถึงตำแหน่งริมเส้นนะครับก็เป็นนักเตะที่อยากจะนำเสนอเหมือนกันนะแล้วถ้าเกิดใครได้ดูในบอลยุค เอ่อหลังจาก สองพันสิบ เป็นต้นมาอะไรเงี้ย ก็น่าจะรู้ดีนะว่าเตเวสเก่งขนาดไหนนะครับ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงเอเดนเชโก้กันบ้างสำหรับเอเดนเชโก้เนี่ย เป็น striker ที่ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันไว้เยอะนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะคือก็แบบเออซื้อมารีวิวก็ได้อะไรเงี้ยคือไม่ได้คาดหวังไว้กับมันเลยนะครับแต่ว่าจากการที่ได้ใช้นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างอะที่ striker ทำได้แม่งทำได้หมดเลยเว้ยเก่งจริงๆนะสำหรับเอเดนเชโก้นะผมเป็นนักเตะที่สรีระดีมากนะสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามหนักแปดสิบอ่ะจึงทำให้เรื่องของ physical หรือความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยมันก็ดีมากๆอยู่แล้วนะเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งเสียบอลยากกองหลังถึงตัวในหลายๆครั้งเซโก้สามารถต่อกรและก็สู้ได้นะครับเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งเสียบอลยากเลี้ยงบอลดีติดเท้านะครับผมแต่ว่ามึงมึงเลี้ยงบอลดีติดเท้าก็จริงแต่ skill move มึงสองดาวไอ้เหี้ยคือสามดาวมันก็เอาตัวรอดจากกองหลังฝั่งตรงข้ามได้ไม่ดีอยู่แล้วพอมึงเป็นสองดาวโอ้โหมึงใช้ท่าอะไรไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลยนะครับย้ำไว้สำหรับเซโก้เนี่ยเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลดีแต่ว่าใช้ทักษะ skill move ไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็จริงอยู่นะว่า skill move ของเขามีแค่สองดาวและใช้อะไรไม่ได้มากนะครับแต่ว่าพอพูดถึงความเป็น striker นะครับผมแน่นอนพี่แกมีครบจริงๆความเร็วที่จัดจ้านนะคือเร็วมากนะครับผมแล้วก็ความแข็งแกร่งก็ดีนะครับผมเลี้ยงบอลก็ติดเท้าและเรื่องของการจบสกอร์การหาพื้นที่พี่แกเนี่ยทำได้ดีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดินนะครับผมก็คือการยิงในกรอบเขตโทษนอกกรอบเขตโทษยิงเต็มข้อยิงปั่น ยิงแบบ ยืนตรงไหนก็ได้ก็ยิงได้หมดอะพูดง่ายๆเลยนะแล้วพี่แกไม่มี weak foot นะครับผมก็คือจึงทำให้ทุกครั้งที่แกยืนอะแล้วเวลาแกยิงอะเท้าขวากับเท้าซ้ายอะทำได้ดีไม่ต่างกันเลยนะครับผมเท้าขวาถนัดห้าเท้าซ้ายถนัดห้าจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบยิงในกรอบเขตโทษก็หายยิงนอกกรอบเขตโทษก็ยิงได้ดียิงได้หนักหน่วงนะครับยิงปั่นก็ทำได้ไม่เลวนะครับผมแล้วยิงได้เท้าขวาก็ดียิงได้เท้าซ้ายก็ดี แล้วเรื่องลูกกลางอากาศสำหรับเซโก้อ่ะแม่งก็ยังทำได้ดีอีกนะครับผมเพราะว่าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นั่นแหละนะแล้วมันยังมีพลังแฝงพวก power header ด้วยนะครับผมแล้วก็มีพลังแฝง finish shot จึงทำให้นักเตะคนนี้จบสกอร์ได้คมกริบมากๆนะรวมไปถึงลูกกลางอากาศหรือลูกโหม่งแหละก็จะโหม่งได้รุนแรงมาก จึงทำให้เอเดนเซโก้เนี่ยมีความครบเครื่องในการจบสกอร์มากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นเพชฌฆาตที่แท้ true เลยนะครับ ยืนตรงไหนก็ก็ดีไปหมดนะครับผมเพราะว่าแกเนี่ยหาช่องดีมากนะค่ายืนตำแหน่งสูงถึงหนึ่งร้อยสี่เนี่ยนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ค่าปฏิกิริยานะครับผม สูงถึง เก้าสิบสอง จึงทำให้เอเดนเซโก้เนี่ยมักจะอยู่ในตำแหน่งที่เออเวลาเรายิงแล้วโอกาสเป็นประตูเนี่ยมันจะได้เปรียบนะครับผมแล้วเซโก้เนี่ยมันมักจะยืนได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะเพราะถ้าพูดถึงแบบว่าคุณกำลังหากองหน้าสักคนหนึ่งอะที่จบสกอร์ได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเอ่อยิงเอ่อยืนตรงไหนก็ได้ยิงไกลก็ดียิงใกล้ๆก็ยิงได้คมกริบและรวมไปถึงลูกกลางอากาศก็ทำได้ดีเนี่ยเอเดนเซโก้เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆเลยนะเป็นนักเตะที่ดีจริงๆนะครับผมเร็วแข็งแกร่งจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบหาช่องก็โคตรเทพนะแต่ว่าพอมาพูดถึงแบบเอาไว้ใช้ทักษะแบบพิ้วๆอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่ได้นะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะว่าเซโก้เนี่ยเลี้ยงบอลดีนะครับผมแล้วก็ความคล่องตัวเนี่ยถือว่ามี ก็เลี้ยงได้ดีอะแหละนะครับผมถ้าควบคุมอนาล็อกปกตินะครับผมนะครับผมแต่พอพูดถึงเรื่องการใช้ skill move เอเดนเซโก้ใช้ไม่ได้เลยจ้า <laughs> สองดาวเอาไป <laughs> คือสองดาวอ่ะคือ คือตอนที่ผมใช้ผมแบบเฮ้ยลองซีดานเทอร์โลอาจจะคึบชึบเอาแม่งเอ้ยทำไมมันไม่ติดวะผมก็นึกว่าอนาล็อกผมเจ๊งหรือเปล่ารวนหรือเปล่าผมก็เลยงงมากเลยเพราะว่าผมทั้งแมตช์อะ <laughs> ผมซีดาน turn ไปสิบกว่ารอบอะแม่งไม่ติดสักรอบก็เอ้ยถ้าเกิดอนาล็อกมันจะ <laughs> มันจะรวนอะผมว่ามันน่าจะออกแนวเจ๊งซะมากกว่านะผมก็เลยแบบสงสัยอะกดดู skill move เซโก้เลยเออสองสองดาว <laughs> นนนน้อยไปไหม <laughs> มันน้อยไปจริงๆมันน้อยเกินคือ เพิ่งมาเห็นนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าคือผมดูแต่ค่าพลังที่ดีๆของมันนะแต่ไม่ได้ดู skill move มันเลยนะครับและมันก็นั่นแหละ skill move สองดาวนะครับ <laughs> ใช้ทักษะอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องการจบสกอร์ความเป็นเพชฌฆาตเซโก้กินเต็มนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวนักเตะนะครับผมรวมทั้งคาร์ลอสเตเวสรวมไปถึงปีเอ่อเอเดนเซโก้ปี Royal Heroes นะครับผมก็เป็นสองนักเตะที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะผมในยุคยุคนึงนะเอ่อก็ เอ่อถ้าเกิดใครทันดูแมนซิตี้ในยุคนั้นน่ะก็ต้องบอกนะว่าแข็งแกร่งมากนะผมและณปัจจุบันแมนซิตี้ก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะผมก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ สุดสุดจริงนะครับ <laughs> สุดจริงนะก็ต้องยอมรับนะครับผมแล้วก็โอเคขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม <laughs> แต่กูจะพูดซ้ำทำไมนะผม <laughs> มึนแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ผมรีวิวนักเตะคนไหนอีกก็สามารถบอกได้ที่ YouTube นะผมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะหรือ Facebook Fanpage ก็อยู่ที่ใต้ description นะครับผมสามารถคลิกเข้าไปสอบถามได้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม